เจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียมีเมียน้อยเหรอคะก็ไม่ได้หมายถึงใครค่ะถ้าเกิด เขาคิดว่ามันคือเขาอยากจะรับก็เรื่องของเขาเพจอวตารน่ะคือสื่อทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใครอยู่เบื้องหลังนะคะ
จากกรณีที่นายฉัตร สุภัทรวณิช สส.นครราชสีมา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้รับยื่นหนังสือจากนางมัณฑนาหิมะทองคำหรือปู และนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ๊พัด พร้อมด้วยประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสื่อโดยตรง ซึ่งปูได้ให้สัมภาษณ์บางช่วงตอนกับสื่อว่า อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าปูโดนสื่อรายการโหนกระแสบิดเบือนข้อเท็จจริง ดำเนินรายการโดยคุณกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยพูดโกหกออกรายการและนำคู่กรณีของปูไปบิดเบือนข้อเท็จจริง ทำให้ปูได้รับความเสื่อมเสียเป็นอย่างมาก มีผลกระทบทั้งครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานหลายๆอย่าง ก็อยากจะให้ทางรายการโหนกระแส ช่อง 3 และผู้บริหารบริษัท BEC World ทุกท่านออกมาแสดงความรับผิดชอบในการที่ปูได้รับความเสียหายนะคะ ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น อย่างที่ทุกท่านทราบว่าเมื่อปีที่แล้วปูเจอเรื่องหนักมาก เพราะนายกรรชัยกำเนิดพลอย นำคู่กรณีไปบิดเบือนข้อเท็จจริงในรายการ ทำให้เกิดผลกระทบทางธุรกิจ ลูกและสามีได้รับผลกระทบไปด้วย และปีที่แล้วก็ป่วยน้ำหนักลดลงไป 10 กิโล เข้าๆออกๆโรงพยาบาล และเป็นโรคซึมเศร้าต้องทานยา ขณะที่กรณีลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีคู่กรณีที่ฟ้องร้องกันเรื่องนี้ เรื่องหนี้ 2 ล้านก็บอกให้รอลุ้นศาลตัดสินในเดือนหน้า โดยคู่กรณีมีเรื่องเดียวคือยอดเงินไม่ตรงกัน คือของเขา 2 ล้านบาท แต่ของปูประมาณ 1.5 ล้าน ซึ่งในวันไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อ เราพร้อมที่จะจ่าย แต่เขาไม่จบไม่รับเงิน เพราะถ้าจบในวันนั้นเมื่อปีที่แล้วทั้งคู่กรณีและทนายของเขาก็จะหมดสิทธิ์ไปเดินสายออกรายการประจานปู เขาได้เล่นหนังเล่นละคร แต่ของปูกลับกันคือไม่มีงานเลย ก็ลองคิดดูว่าเมื่อก่อนปูเคยเป็นอดีตนางเอก อดีตรองนางสาวไทย และขวัญใจช่างภาพปี 2541 ปูมีงานต่อเนื่องตลอด แต่พอเขามาประจานก็ทำให้ภาพพจน์เสียหาย ก็มีผลต่องานเหมือนกันตอนนี้เขาฟ้องมา 10 กว่าคดีแล้วค่ะ ทั้งคดีแพ่ง คดีอาญา คดีหมิ่นประมาท พรบเช็คผิดสัญญาเงินกู้ เดี๋ยวรอศาลท่านพิพากษาวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ก็ไปรอลุ้นคำพิพากษาด้วยกัน เพราะทางลูกหมีและคู่กรณี ไปแจ้งทางสน.ทองหล่อว่าเป็นการกู้ยืมเงิน แต่มาฟ้องศาลว่าเป็นการฉ้อโกง ก็งง ปูก็เลยนำหลักฐานให้ศาลท่านพิจารณา ปูสู้กลับทุกคดีค่ะ และนอกจากคู่กรณีและทนายคู่กรณีฟ้องปู ตัวนายกรรชัยกำเนิดพลอยก็ฟ้องปูเหมือนกัน ฟ้องหมิ่นประมาทปูมา2คดี และแจ้งความหมิ่นประมาทปูมา2คดี บอกที่โพสต์ถึงกรณีเจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียไม่ได้หมายถึงใครเป็นพิเศษ ที่ปูโพสต์ว่าเจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียมีเมียน้อย อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงใครค่ะ ถ้าเกิดเขาคิดว่าเป็นเขา เขาอยากจะรับก็เรื่องของเขา ที่มาร้องวันนี้ก็ไม่ได้เจาะจงเฉพาะนายกรรชัยกำเนิดพลอยอย่างเดียว
เจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียมีเมียน้อยเหรอคะก็ไม่ได้หมายถึงใครค่ะถ้าเกิด เขาคิดว่ามันคือเขาเขาอยากจะรับก็เรื่องของเขา
อยากให้ออกมา อยากให้เขาออกมาขอโทษหรือว่า
คืออยากให้ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงถึงนายกรรชัยกำเนิดพลอยอย่างเดียวนะคะสื่อหลายๆสื่อเพจอวตารด้วยค่ะก็ไม่ทราบว่ามีใครสปอนเซอร์เพจอวตารอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะก็มาด่าพี่ปูด่าลูกๆพี่ปูด่าครอบครัวด่าสามีค่ะก็ทำให้เกิดผลกระทบเยอะมากลูกๆก็ ไปเรียนก็โดนบูลลี่ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานของสามีหรือว่าธุรกิจของทางสามีก็มีผลกระทบนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ ด้วยยอดของเขา2 ล้านของปู1.5 ล้านแต่ธุรกิจที่เสียหายตอนนี้มันเกิน100 ล้านแล้วอะค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่ปูอยากให้พี่ปูพูดถึงเพจเนาะเพราะว่าเพจนั้นก็เหมือนออกมาโจมตีแบบพี่ปูก็เลิกกับสามีแล้วแถมครอบครัวของสามีก็ไม่ได้ชอบพี่ปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอจะบอกเรา
ค่ะ ก็คือ เพจอวตารน่ะคือสื่อทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใครอยู่เบื้องหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจท่านเปาหรือเพจอีซอนะคะหรือเพจแหม่มโพธิ์ดำทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วแล้วก็ มีเจ้าพ่อสื่อคนไหนเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าทุกคนทราบหมดสื่ออาวุโสทราบหมดแล้วก็สื่อหลักสื่อใหญ่ก็ทราบหมดว่าคือใครแล้วก็ได้แจ้งความเพจอีซอเพจท่านเปาไว้เหมือนกันนะคะแล้วก็ให้ทางตำรวจเนี่ยได้สืบว่าใครเป็นสปอนเซอร์เพจพวกนี้ค่ะ